ญาติชาวไทยที่รักทุกท่านครับผมกราบครับ ขอความกรุณาครับ ให้ญาติมาช่วยกันครับช่วยกันอยู่3ข้อนะครับข้อที่1ครับ ช่วยกันนึกฝันครับว่าคนเราทำอะไรได้หลายอย่างตั้งแต่สมัยโบราณมานะครับ คนเนี่ยประมาณว่าเป็นคนป่านะครับ ก็ยังสามารถพัฒนาภาษาเขียนมีการส่งต่อเครื่องมือกันนะครับจนคนเราสามารถผลิตรถยนต์เครื่องบินนะครับสมาร์ทโฟนมีสิ่งต่างๆเกิดขึ้นมากมายครับ อยากให้ญาตินึกฝันว่ามันเป็นไปได้ครับที่เราจะไปใส่ใจพัฒนาตนเองให้ดีพัฒนาทีมและพัฒนาสิ่งต่างๆให้ดี เกิดคุณภาพในการเรียนรู้ฝึกสร้างคุณภาพในการอยู่เล่นเสพ คุณภาพในการพัฒนาบุญปัญญาบารมีฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศ เพื่อให้การทำงานและใช้ชีวิตของเราเนี่ยดียิ่งขึ้นนะครับ อยากให้ญาตินึกภาพว่า ถ้าเกิดว่าเกิดภาพแบบนั้นขึ้นมานะครับทยอยเกิดภาพที่คนเราเนี่ยเห็นทางสว่างแล้วเกิดคุณภาพต่างๆแบบนั้นขึ้นมาในสังคมไทยจริงๆประเทศไทยของเราเจริญมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืน อยากให้มองว่าถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆมันก็เป็นรางวัลครับเป็นรางวัลของพวกเรา ญาติทุกท่านครับช่วยข้อที่2ช่วยกันลองครับ เพื่อให้ญาตินะครับ ได้ร่วมกันเห็นว่ามันเป็นไปได้จริงนะผมก็ออกแบบการลองมาชุดนี้เป็นชุดที่17ไปจนถึงชุดที่21นะครับชุดที่17นะครับสำคัญที่สุดครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากพัฒนาสังคมบ้านเมืองนะครับ เราก็ต้องหาช่องทางที่จะให้ ญาติของเรานะครับทั้งประเทศไทยเนี่ยเห็นความสำคัญและคุณค่าของตนเองทำยังไงล่ะครับไม่ใช่เห็นคุณค่าและความสำคัญของผู้นำนะครับ เห็นคุณค่าและความสำคัญของตนเอง ทำยังไงครับ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ในวิดีโอชุดที่17นี้นะครับก็คือการที่คนเราครับไปลองใส่ใจครับ นึกครับการที่เราแค่นึก มันจะหายไปได้ง่ายแต่การที่เราพูดออกมามันก็ชัดเจนยิ่งขึ้นการที่เราไปจดนะครับไปออกแบบวางแผนในสิ่งที่เราจะบอกว่าทำยังไงนะ ตัวเราถึงจะพัฒนาทีมเราถึงจะดีขึ้นวิทยาการองค์ประกอบต่างๆนะครับคุณภาพต่างๆของการเรียนรู้ฝึกสร้างอยู่เล่นเสพบุญปัญญาบารมีฝีมือเครื่องมือระบบบรรยากาศในการทำงานและใช้ชีวิตของเราเนี่ยจะทยอยดียิ่งขึ้น เราต้องไปออกแบบจากนั้น มันจะเริ่มสัมผัสได้ก็คือการลอง แล้วก็จะเริ่มเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราก็คือการลุยสำคัญที่สุดก็คือความเชื่อครับ การที่เราไปสร้างความเชื่อไปพัฒนาความเชื่อดีๆที่ชัดเจน มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของการนำทางชีวิตของเรานะครับ อยากให้ญาตินะครับลองไปใจเย็นๆดูนะครับไปพัฒนาความเชื่อที่มีความ มั่นคงจริงๆแบบดีจริงๆอ่ะความเชื่อที่จะไม่ไปทำร้ายตนเองและผู้อื่นนะครับ ความเชื่อที่จะไม่ไปทำลายชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และความปกติสุขของสังคมไทยนะครับ มันเป็นความเชื่อแบบนั้นการที่เราไปใส่ใจบ่อยๆในการนึกพูดจดลองลุย จนเกิดพลังความเชื่อแบบดีๆให้พลังการนึกพูดจดลองลุยและความเชื่อแบบดีๆงอกงามต่อเนื่องเหมือนกับคนครับเราไปออกกำลังกายวันแรก สุขภาพร่างกายของเรากล้ามเนื้อของเราจะไม่ค่อยแข็งแรงแต่การที่เราไปใส่ใจออกกำลังกายทุกวัน ออกแบบการออกกำลังกายรักษาสุขภาพให้ดีทั้งกล้ามเนื้อและสุขภาพของเราก็จะดีขึ้นมันจะเป็นลักษณะของนิสัยพลังนิสัยที่ดียิ่งขึ้นนำไปสู่กิจการที่ดียิ่งขึ้นร่วมกันของพวกเรา อยากให้พวกเราครับมองว่ามันไม่ใช่การนึกฝันแต่ย่าสามารถทำการบ้านได้ทีละวิดีโอตั้งแต่วิดีโอที่17จนถึงวิดีโอที่21นะครับ ช่องทางมีอยู่อย่างชัดเจนนะครับข้อที่3ครับ อยากจะขอให้พวกเราครับช่วยกันบอกต่อวิดีโอนี้ครับผมไม่ได้บอกว่าผมเก่งนะครับแต่ผมขอพึ่งพาญาติชาวไทยทุกคนนะครับ ในการไปทำการบ้านเติมเต็มความเชื่อดีๆเติมเต็มนิสัยดีๆเติมเต็มกิจการดีๆให้กับตนเองและพวกพ้องกิจการดีๆของพวกเราครับจะสานกันครับ กลายเป็นความเจริญที่มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนของประเทศไทยของเราครับแล้วเรามาเติมเต็มมาลองเล่นคุณสมบัติต่างๆไปด้วยกัน ทีละวิดีโอนะครับ ญาติที่รักทุกท่านครับการบอกต่อวิดีโอนะครับบอกต่อวันแรกเนี่ยแนะนำวันแรกเนี่ย ถ้าแนะนำวันเดียวมันก็หายไปแต่ถ้าญาตินะครับบอกต่อแนะนำวิดีโอบ่อยๆตลอดทุกวันผมไม่ได้บังคับญาติให้เชื่อผมนะครับว่า วิดีโอนี้นะครับจะนำไปสู่ทางสว่างนะครับแต่ผมบอกว่าลองพิสูจน์ดูสักตั้งสมมตินะครับสมมติว่ามีญาติชาวไทยหลายๆคนเริ่มทยอยได้ดูวิดีโอ ทยอยทำการบ้านไปถึงวิดีโอชุดที่21แล้ว ญาติ ทุกคนน่ะไม่เห็นทางสว่างไม่เห็นจุดเริ่มต้นดีๆของประเทศไทยแปลว่าอะไรครับแปลว่าผมครับดามธีรธรรมมานุษย์ เป็นคนขี้โม้ครับ เป็นคนที่ไม่ดีเลยนะครับมาสร้างความฝันมาสร้างการลองที่ไม่ได้ผล ก็ให้ผมรับไปในส่วนที่ขี้โม้นั้นไม่ดีนั้นนะครับอย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวลครับแต่ถ้าเกิดว่าการลองแบบนี้การบอกต่อวิดีโอแบบนี้ เป็นเรื่องที่ดีจริงๆอย่างน้อยที่สุดครับอยากให้มองว่ามีคนไทยที่ทั้งเก่งดีและใจบุญกระจายอยู่ทั่วประเทศไทยการที่เราบอกช่องทางที่ชัดเจนว่าญาติชาวไทยสามารถ มาลองครับมาลองให้เข้าถึงการที่ตัวเราเนี่ยผ่านเป็นคนดีจริงๆเราสามารถที่จะร่วมกันกับพวกพ้องรักกันใส่ใจกันเข้าอกเข้าใจกันแล้วพัฒนาวิทยาการพัฒนากิจการพัฒนาคุณภาพด้านต่างๆมาให้เกิดขึ้นเป็นแบบอย่าง เกิดภูมิปัญญาเกิดองค์ความรู้ขึ้นมาเราสามารถไปพัฒนาเป็นตำราเป็นสื่อดีๆให้ญาติได้เห็นได้ด้วยนึกภาพที่ทุกวันนี้นะครับมีศูนย์การฝึกหัดนักร้องนักเต้นนักกีฬาฟุตบอลนึกภาพที่เราสามารถสร้างศูนย์การฝึกหัดมารองรับญาติเพื่อให้ญาติเนี่ย พัฒนาเติมเต็มคุณสมบัติด้านต่างๆจนพร้อมที่จะไปสร้างสรรค์สิ่งดีๆเพื่อชีวิตของญาติเองเพื่อพวกพ้องให้ญาติได้คือไม่อยู่เดียวดายอ่ะมีพวกพ้องที่ดีเท่านั้นยังไม่พอครับการที่เรามีชีวิตที่ดีแล้วเรายังสามารถสร้างทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมต่างๆไปช่วยติดตั้งสิ่งดีๆให้เป็นมีหน่วยงานดีๆมีชุมชนดีๆทั้งหมดเกิดจากความสมัครใจครับเป็นความเต็มใจยินดีร่วมกันนะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าฉันทามติไม่ใช่การไปบอกว่า ตรงนั้นไม่ดีตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะครับแต่เป็นการบอกว่า เรามีแบบอย่างให้ญาติเนี่ยสมัครใจมาเปลี่ยน ไม่ใช่มาเปลี่ยนแบบไม่รู้แต่เปลี่ยนแบบโอเคอยากเดินมาเรียนรู้ก็ได้ไม่อยากเดินมาเรียนรู้เรามีสื่อตำราให้ญาติไม่สามารถทำเองได้เรามีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมไปช่วยญาติเท่านั้นยังไม่พอครับหลังจากที่ญาติดีได้แล้วนะครับเรายังเป็นพี่เลี้ยงต่อให้ชุมชนที่ดีเหล่านั้นให้หน่วยงานที่ดีเหล่านั้นสามารถที่จะ งอกภูมิปัญญาดีๆ มีสื่อตำราที่ดีมีศูนย์ที่ดีมีทีมครูพร้อมปัจจัยเสริมที่ดีไปช่วยญาติได้อีกทยอยส่งต่อการช่วยเหลือกัน ญาติที่รักทุกท่านครับ ผมขออภัยนะครับถ้าเกิดว่าผมได้เฉลยอะไรบางอย่างไป แต่ผมบอกว่าผมจริงใจจริงๆครับจริงใจที่จะรวมทีมญาติของเราครับที่จะมาเป็นนักพัฒนาคุณภาพให้เกิดขึ้นมาพร้อมเครื่องมือดีๆจริงๆนะครับเพื่ออะไรครับ เพื่อรางวัลของพวกเราครับแน่นอนครับเมื่อก่อนครับคนเราเนี่ยมีการทำสงครามกันมีการล่าอาณานิคมกันมีการทำสงครามจิตวิทยาสงครามข้อมูลข่าวสารสงครามเศรษฐกิจสงครามธุรกิจการค้าเพื่ออะไรครับเพื่อแย่งชิงผลประโยชน์ญาติที่รักทุกท่านครับ ผลประโยชน์มีมากมายมหาศาลสิ่งที่จะช่วยให้ผลประโยชน์เนี่ยงอกงามขึ้นมาก็คือปัญญาและคุณงามความดี ที่อยู่ในตัวคนครับคนที่เปิดใจครับยอมรับว่าพระอาทิตย์ มีคุณค่าท่านให้แสงลงมานะครับ คนเราฉลาดนะครับจัดให้เกิดความสมดุลมีกลไกการทำงานที่ดีระหว่างพืช ลมนะครับอากาศนะครับ น้ำดินนะครับจุลินทรีย์เครื่องมือกลไกต่างๆนะครับสัตว์เกิดเป็นอาหารให้เรากินเกิดเป็นทรัพย์สมบัติต่างๆขึ้นมานะครับแล้วภูมิปัญญาประมาณนี้นะครับที่พัฒนาไปนะครับเป็นเครื่องมือเป็นระบบเป็นบรรยากาศที่ดีติดตั้งในประเทศไทยให้มันเกิดขึ้นมาจริงๆแล้วถามว่ามันจะเกิดขึ้นมาจริงๆได้ไงครับผมกราบครับ ขอความกรุณาครับอย่าบอกต่อวิดีโอนี้แค่ครั้งเดียวแต่กรุณา บอกต่อบ่อยๆ ตลอดโดยไม่คิดมาก ผมอัดวิดีโอไม่เก่ง แต่ความเก่งทั้งหมดครับ อยู่ในมือคนไทย มันจะไม่เป็นแค่วิดีโอนี้วิดีโอเดียวที่บอกต่อไป แต่ญาติทุกคนครับ สามารถที่จะไปสร้างเครื่องมือดีๆเนี่ย มาให้ญาติเนี่ยได้ทยอยมาทำความเข้าใจครับ ทยอยที่จะไปติดตั้งพัฒนานิสัยดีๆ คุณค่าดีๆเนี่ยให้เกิดขึ้นกับตัวญาติชาวไทยเองนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปบังคับใคร ไม่ต้องไปสร้างความแตกแยกให้เกิดขึ้นในสังคม แล้วถามว่าสิ่งดีๆ แบบน่ารัก แบบนั้นจะเกิดขึ้นมาได้ยังไงครับ อย่างท่านตอบเองครับว่า ง่ายที่สุดครับ ไม่ต้องทำอะไรมากครับ แค่ตัวท่านครับ ได้กรุณาครับ บอกต่อแนะนำวิดีโอนี้ไปไม่ใช่แค่วันเดียว แต่บอกต่อบ่อยๆตลอด โดยไม่คิดมาก กราบขอบพระคุณจริงครับ